สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ครับ วันนี้จะพามารู้จักกับสรรพคุณและก็ประโยชน์ของผลไม้ชนิดหนึ่งที่ทุกๆบ้านเนี่ยมักจะเคยได้ทานหรือว่ามีปลูกไว้ในบ้านนะครับ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองครับ สรรพคุณและประโยชน์ของเขานั้นจะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ การบริโภคกล้วยน้ำว้าสามารถที่จะบริโภคในแบบต่างๆได้ ก็จะให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันดังนี้ครับ กล้วยน้ำว้าดิบ ช่วยแก้โรคกระเพาะได้ดี เนื่องจากว่ามีสารแทนนิน ซึ่งมีฤทธิ์ในการเคลือบกระเพาะอาหารและลำไส้ ป้องกันการติดเชื้อ กล้วยดิบไม่สามารถรับประทานสดได้ ดังนั้นวิธีการรับประทานคือนำกล้วยมาฝานเป็นแว่นๆ แล้วอบด้วยความร้อน ไม่เกิน 50 องศาเซลเซียส จนแห้ง จากนั้นให้นำมาบดเป็นผง รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชา ก่อนอาหาร 2. กล้วยน้ำว้าห่าม หรือกล้วยกึ่งสุกกึ่งดิบ สามารถรับประทานสดได้ รสชาติไม่หวานจัด ช่วยแก้ท้องเสีย เนื่องจากมีปริมาณโพแทสเซียมสูง หากผู้ที่มีอาการท้องเสียรับประทานกล้วยห่าม สามารถช่วยชดเชยโพแทสเซียมให้กับร่างกาย ทำให้อาการท้องเสียบรรเทาลงได้ 3. กล้วยน้ำว้าสุก มีรสชาติอร่อย ผู้บริโภคนิยมรับประทาน ช่วยแก้ท้องผูก เนื่องจากมีสารเพคติน ซึ่งเป็นเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้อยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร และยังมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกตามธรรมชาติ สามารถช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี 4. กล้วยน้ำว้างอม กล้วยที่มีสีเหลืองเข้มคล้ำๆ เนื้อกล้วยค่อนข้างเละ ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมนำมารับประทาน แต่ในทางกลับกัน กล้วยงอมกลับมีประโยชน์มากมาย ทั้งช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ต้านโรคมะเร็ง ทำให้ปริมาณเซลล์เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกล้วยที่มีจุดดำมากๆ ก็จะยิ่งเสริมภูมิต้านทานมากด้วย การบริโภคกล้วยน้ำว้าในแบบต่างๆ ให้คุณประโยชน์ดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบรรเทารักษาโรคต่างๆได้อีกมากมาย โรคโลหิตจาง กล้วยน้ำว้ามีธาตุเหล็กสูง ซึ่งจะช่วยในการกระตุ้นผลิตฮีโมโกลบินในเลือด และช่วยในกรณีที่มีสภาวะขาดกำลัง หรือภาวะโลหิตจาง โรคความดันโลหิตสูง ในกล้วยมีปริมาณโพแทสเซียมสูง และมีปริมาณเกลือต่ำ ทำให้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เหมาะสำหรับช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดี โรคเบาหวาน และช่วยควบคุมน้ำหนัก กล้วยน้ำว้าสามารถป้องกันการเป็นโรคเบาหวาน และควบคุมน้ำหนักได้ เมื่อรับประทานในปริมาณที่เพียงพอ เนื่องจากกล้วยน้ำว้า1ผลมีน้ำตาลประมาณ 3-5 กรัม และหากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้สามารถควบคุมน้ำหนักได้ ความรู้สึกไม่สบายในตอนเช้า การกินกล้วยเป็นอาหารว่างระหว่างมื้ออาหาร ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายในตอนเช้าได้ แก้ผื่นคัน เด็กที่ผิวหนังเป็นตุ่มคันจากยุงกัด มดกัด หรือผื่นคันเนื่องจากลมพิษ สามารถใช้เปลือกกล้วยน้ำว้าสุกด้านในทาบริเวณนั้นประมาณครึ่งนาที อาการคันจะลดลง และเปลือกกล้วยยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อราแบคทีเรีย ที่ทำให้เกิดหนองได้ แก้เจ็บคอ เจ็บหน้าอก กล้วยน้ำว้าช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ หรืออาการเจ็บหน้าอกจากการไอแห้งๆได้ โดยรับประทานกล้วยน้ำว้าวันละ 5-6 ผล จะช่วยให้อาการระคายเคืองลดน้อยลง ลดความเครียด กล้วยน้ำว้ามีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยให้การเต้นของหัวใจเป็นปกติ การส่งออกซิเจนไปยังสมอง และปรับสมดุลน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย เวลาเกิดอารมณ์เครียด อัตราเมตาบอลิกในร่างกายจะสูงขึ้น และทำให้ระดับโพแทสเซียมลดลง แต่เมื่อรับประทานกล้วยน้ำว้าจะช่วยให้เกิดความสมดุล อีกทั้งกล้วยน้ำว้ายังมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเมื่อหลั่งออกมาจะทำให้มีความสุข ดับกลิ่นปาก กล้วยน้ำว้ามีสรรพคุณช่วยลดกลิ่นปากได้ดี โดยให้กินกล้วยหลังตื่นนอนทันที แล้วค่อยแปรงฟัน ทำให้สามารถช่วยลดกลิ่นปากได้ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์และสรรพคุณมากมายจริงๆครับ อย่าลืมหาปลูกกันไว้ในบ้าน หรือว่าหามาไว้รับประทานกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามข้อมูลจากบ้านสวนคุณกรณ์ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ รวมไปถึงดูผลิตภัณฑ์ของเราได้ที่ Shopee และ Lazada ครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับ สวัสดีครับ